ครับผมสวัสดี เอฟ ซี อ่าทุกทุกๆท่านทุกๆคนครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วน วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายแม่เสมอครับผมรอติดตามอ่าตัวเลขแนวทางจากแม่เสมอเพิ่นจะฟันตัวใดให้รอติดตามไปพร้อมๆกันครับผม
ดีค่ะ
สวัสดีแม่เสมอครับผม
โอ้
คนดังน้องตะไก้
ป้าโอ้
อืม
ตามหา
อืม
มือนั้นมา
โอ้แตกมาหลายงวดเลยดิบาท
มือนั้นมาก็ไปตัดอ้อยอยู่ในป่า
ถ้าไปตัด
อ่า
อ้อยเบิดขายดีหลาย
อ้อยหมดค่ะ
ไอ้วัดมาจารย์ใช่ไหม
อืม
เออขายดีหลายโพดว่าท่านว่าอ้อยกับเบิดว่าท่านว่าพ่อพ่อขายว่าท่าน
อ่า ก็พ่อได้ เออก็พ่อได้ขายพ่อได้ใส่ย้อน
ครับ
เพิ่นอยู่
โอ้
อืม
เอามื่อนี้มาตามโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ได้แม่เด้อ
จ้า
อืม
มีตัวใดเด็ดๆฝากเพิ่นอัดมาเต็มแม็กเลย
หรือว่า หรือว่าฝันดีไป
เออ
อ่า
กะกะว่าฝันอยู่ดอก
เออตั้งแต่ปล่อยชุดนี้ออกไปแม่ฝัน
อ่า
จ้า
ดีวันวะ
ฝันจ้าฝันคืนว่านนี่
ฝันเมื่อวานนี้
ฝัน คืนว่านนี่แต่เมื่อคืนนี่บ่ได้ฝันจักแม่นเป็นหยัง
โอ
แม่เสมอ
อืม้เมื่อคืนนี่เป็น
กล้านอน
อืมลุกขึ้น
อ่า
บ่มันเป็นจังไดบ่อันพอมันเป็นมีเมียในหัวใจนี่
โอ
อืม
บัดนี้หัว
้
หัวนี่ก็เป็น
อืม
เบอร์เบอร์
เอ้า
อืม
เป็นเบอร์เบอร์เป็น
อืม
อืม
เลยบัดนอนก็ก็ไหว้พระอยู่ดอก
ค่ะ
เออ
อืมก็ไหว้พระอยู่ดอกก็มาให้
อืม
ฝันเกี่ยวฝันตองนี่เด้อ
อ่า
อืม
ลูกหลานซื้อเลขซื้อเบอร์
อืม
อืม
เออก็ให้ซอยลูกซอยหลานให้สุขให้หมานนำเพิ่นแน่สันบอกว่ายามใดกันถือยามใดกันมีตั้งแต่ใส่แต่นี่เขา
เออ
น่า
<laughs> บ่เป็นของเจ้าของเป็นก็เป็นหน่อยๆ
อ่า
เออ
อยากเป็นอยากให้เหรียญหลายๆจังซี่นะเพราะได้ไปเฮ็ดบุญร่วมบุญร่วมทานน
อยากให้ได้
ครับ
อืม
ำเพิ่นแน่นะเพิ่นสร้างหยังก็ได้สร้างได้
อืม
โอ
แปลงนำเพิ่นจังซี่นะ
้
โอ้อยากเห็นเป็นก้อนโอโย่โลวะทำไม
ก็ขอเพิ่น จ้า
อ่า
เออ
เออ
นี่เพิ่นสร้างเพิ่นแปลงทั้งใดก็อยาก
อืม
สร้างอยากแปลงนำเพิ่นน่ะนะอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่น
อืม อื
อืม
อืม
ม
ตอนนี้เดี๋ยวนี้
อ่า
เพิ่นว่าหยังก็ว่านำเพิ่นอยู่เด้
โอ้ย แห้งนาบุญได้แม่จักหน่อยนี่
จังว่า
ทั้งนาบุญทั้งนาเทศกาลสงกรานต์
จ้า
โอ้ได้สร้างสมใจ
จับใจใส่สวยหลายได้จานสบาย
จังว่า
เออได้สร้างสมใจ
จ้า
เฮ็ดสมใจขอให้ได้ทุกงวดเนาะแม่เนาะ
สาธุ
ครับผม
ฟังเสียงเพิ่นไปนำพร้อมพี่น้อง
เออ
อ่า
ฝันว่าได้ก็แม่บัดนี้
ฝัน
ค่ะ
ฝันว่าจักแม่นไปหยังดอก บ้านหลังนั้นเขาเจ้าสร้างไว้ว่าเป็นอนามัย
อืม เออ เออ
อืม
คือบ่มีผู้มาอยู่
อ่า
ก็เลยว่าจั่งซี้คือบ่มีผู้มาอยู่คือบ่สร้างไว้คือบ่
อืม ครับ อืม
อันว่าเป็นที่อันราชการคือบ่มีผู้มาอยู่คือบ่มี
อ๋อ
ผู้ใดมาเบิ่งมาแยงก็เลยว่า
อ่า
เออ
เลยเลยลักไปเบิ่ง
อ๋อ
ลักไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็ใหม่ๆหมด
อืม
อ่า
อืม
แต่ว่าบ่มีผู้ไปอยู่บัดนี้มีแม่บ้านน้องตะไก้
อืม
อันพี่น้องเจ้าของผู้หนึ่ง
เออ
อืม
แล้วก็แม่อสแม่สอทอผู้หนึ่ง
อืม
อืม
เออ แล้วก็เฒ่าแปรนี่ล่ะ
อืม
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 เฒ่าแปรมันเป็นดองกัน
อืม
อืม
ดองกันกับข่อยบัดนี้ ย่านคือเพิ่นเห็นก็เลยยองยองยองไปไปออกทางหลัง มันมีประตูหลังอยู่ได้ยองยองย่านเขาเจ้าว่า
อืม เออ
อีนายนี่มาลักของอยู่นี่
น่า
สิมาจอบมาหลอยเอาอีหยังอยู่นี่พะนะว่า
อืม โอ้
อืม
ก็เลยย่านเขาว่าจังสั่น
เออ
ก็เลย ออกทางประตูหลังยองยองออกไป
อืม
บัดนี้เขาเจ้าก็ขึ้นไปขึ้นไปแล้วบัดนี้เขาเจ้าไปต้อยบักม่วงบัดนี้
เออ
เออ
ต่อยบักม่วง
เออ
เอาช็อตเด็ดแล้วครับบัดนี้ต้อยม่วงแล้วครับ
เออเขาเจ้าไปต้อยบักม่วงบัดนี้เออ
อืม
อืม
ต้อยบักม่วงแล้วบัดนี้เขาเจ้า
โอ้สายเขา
ต้อย เออ
อืม
จกดูแม่
พี่น้อง
อืมอืมอืม
โอ้ตรงแตงตรงแตงโอ้จะนักใช่ไหม
ส สต็อปไว้ก็ไปยังล่ะใส่เขาก็ได้
เออ
อืม
ของตัวของของหลายไม่ต้อง
โอ้
เงินล้านตัวนั้น
โอ้โห
โอ
ก้ระเป๋าเงินล้านตัวนี้
อืม
ที่
จ้ะ
เงี้ยระบาดเอาพี่น้อง
เออ
เอา
ไก่มือเพียงสีแล้ว
อือ
จังน้อยแตกบึ้มก็นี่อีกเมียอีก
เออบัดนี้ฮอดไสละมั้งหนึ่งหันพอ
อ่า
เออ
บักม่วงบักม่วง
ฮอดไสละ
บักม่วง
เนี่ย
บักม่วงสิเออ
เออ
บัดนี้
ได้จักหน่วยเนาะบักม่วง
ก็เลยเออก็เลยบัดนี้เลยย่างอ้อมไปหาเพิ่นได้บัดนี้
อ้าว
ย่างอ้อมไปหาเพิ่นป้าด เขาเจ้าต้อยบักม่วงคือหลายแท้ก็ได้วางสิป้าดจนสิเต็มกะตา
อืม
ขอจักหน่วยแน่ป่ะนะได้วางสิเขาเฒ่าแปรเลยได้ว่า
อืม
เอาไม่เท้าป่ะนะ ก็เลยบ่เอาหลายแล้วเอาหน่วยหนึ่ง
พี่
เอาหน่วยเดียว
เอาหน่วยหนึ่งอีหลีเอาเลยเอาใจถุงนี่นี่แหละใส่ถุงนี่ใส่ใส่
อืม
ทุกโอ
ถุงนี่ก็เลย้ว่า บัดนี้พอใส่ถุงแล้วย่างไปได้บัดนี้
อืม
อืม
ย่างไปย่างไปไกลเติบบ้ากูเห็นต้นบักม่วงน้อย อยู่หันหน้า
เอาบักม่วงน้อยอีกบัดนี้
เออบักม่วงน้อยอีกได้พอบัดนี้
เออ
โอ้น้ำอ้อยมาบริการเต็มขั้นรถเอาจะขวด
เออ
<laughs> ขายน้ำอ้อยกันพี่น้อง
เอาไรไปไหน
จอดเมืองอีซื้อป้าตัว้
โอ จอดเบิ่งซื่อๆบัดนี้
ฮือฮาจอดเมืองพ่อ
เออ
เออ
สวัยคือรัวแถวว่าซะ
เออ
เอฟซีเลย
เออ
มาเมื่อนี้รอก่อนเมื่อวานไว้ว่าติ
เออ
เอออืม
เออเออ
เอาทั้งกองกฐินกฐิมาอีกคุณพี่น้องรถนี่
เออบัก
โอ้ยอย่าฟ้าเปิดเด้อไปไกล
อืม ก็บรรยากาศอยู่ข้างทางพี่น้อง
ๆเออ
จ้า
อืม
คนไปคนมา
เฮ็ดบุญน้ำจ้าเฮ็ดบุญน้ำ
ครับผมนะ
อืม
จ้า ย่อมือน้ำเด้อ
อืม
โอ้เมื่อกี้เขาเจ้าสิมาจอดอันลาเมื่อกี้นี่ก็ได้
อืม
จ้า
เอาฮอดใส่ละแม่บัดนี้ฮอด
เคยเฮ็ด ฮอดมาฮอดสิไปเก็บบักม่วงน้อยบัดนี้
เก็บบักม่วงน้อย
อืม
เออ
เห็นต้นบักม่วงอยู่หัน
อืม
ดกดกว่าซั่นว่า
เก็บเบิดมือมือนี่จะ
เออ
เออ
ได้เป็นจะได้แล้ว
เออ
บัดนี้บัดนี้เฒ่าแปะไปก่อนได้บัดนี้
อืม
เอา
อืม
เฒ่าแปะไปก่อนไปเก็บก้อนข่อย
อืม อืม
อ้าว
จนว่าเต็มเกาคุจนล้นเกาคุบัดนี้ข่อยไปรุ่น
อืม อืม
ป้านเฒ่าแปะเจ้าคือเก็บได้หลายแท้บัดนี้ข่อยเลยไปเก็บบัดนี้เก็บ
อืม
อืม
เก็บบัดนี้ข่อยเลยเก็บกองไว้หัน
อืม
อืม
ของเฒ่าแปะอยู่หัน
อืม
เต็มเกาคุ
อืม
จนล้นเกาคุ
อืม
บัดนี้ข่อยก็ไปเก็บเก็บ เก็บกองไว้
อืม
เฒ่าแปะคือได้หลายแท้
อืม
ไปลักของเฒ่าแปะมาใส่
โอ
เออบา
้บาด
เออ
ทนี่
แม่เสมอไปหลัก
อ่าของ
เออ
ของเขามานี่นะ
เออ ของเฒ่าแปะหลายได้หลายแม่นบ่เออไปลักของเฒ่าแปะเอามาใส่กองของเจ้าของ
เอาฝันนะครับเด้อฝัน เออ
อ่า
เออ
อืมว่าเฒ่าแปะแล้วเราได้หลาย
โอ
อืม้
แต่ว่าผู้ซื้อว่าแปรมีอีหลีนะแม่เป็นโอ้
มีอีหลีหมู่กันนี่ละ
โอ
โอ
อืมเพื่อน้กันนี่ละดองเป็นดองกันเออ
้ เออ ครับผม
อืม
แล้วก็มักคือกัน
โอ
อืม
อื้ม
อืมบัดนี้ ก็มาฮอดหันละมาฮอดที่ว่า ไปเอาของเถ่าแปรมาใส่กองของเจ้าของ
อ่า
อืม
นั่นล่ะ
เออ
ได้
เออ
โอ้
ดีใจหลายว่าเจ้าของได้หลาย
เออ โอ
เออ
ดีใจ
้
เออ แต่ว่าเถ่าแปรได้หลายก็ข่อย
โอ
เออ
อืม้เรามาก่อนข่อย
เออ
อืมเราได้ได้หลายข่อยก็เลยว่าข่อยได้หน่อยข่อยก็กองใส่ขี้ดินข่อยบ่มีแนวใส่
อืม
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 ข่อยเลยกองใส่ขี้ดินนี่ของกูก็เลยว่านี่
อืม
อืม
ของกูได้นี่บ่มีผู้ใดมาลักดอก
เอาอย่าลืมเด้อครับ เอฟ ซี ครับกองใส่ขี้ดินไว้เด้อครับ
อืมกองใส่ขี้ดินไว้บ่มีแนวมาใส่
อืม
เออบ่มีไผมาลักดอก
อืม
อืม
ก็เลยว่าจังซี่อันอยู่นี่ก็มีแต่ของเฒ่าแปรกับของเจ้าของบ่มีผู้ใดมาลักดอกก็เลยว่าจังซี่
อืม อืม อืม
อืม
นี่ละเหตุผลว่าที่ว่าฝันเกี่ยวว่า
เออ เออ
ข่อยก็เลยว่ากอง
เออกอง
กองเป็นเก้าดิ
กอง
เออ
อ่า
กองเป็นเก้า
เออ
เอาบาทเนี่ย
กองเป็นเก้าดิบัดสิตีให้ฟังบัด
เออ
อ่า
อืมบักม่วงบักม่วงเป็นหา
โอ้ม่วงเป็นห้าบ่แม่
ม่วงเป็นหาพี่แม่
บักม่วงเป็นหา
อื
อืม
ม
บักม่วงเป็นหา
กองเป็นเก้ามะม่วงเป็นห้า
อืมกองเป็นเก้า
มันมีสองกล่องนี่ไหม
สองกองอยู่นั่นของเฒ่าแป
โอ้ของ
อ่า
เออ
คนละคน
อันนั้นเฒ่าแปของเฒ่าแปเอเลียนนั่นน่ะ
เออ
อืม
อืมอันนี้ของข่อยข่อยมากองใส่ขี้ดินของเฒ่าแปเราอยู่กับคู่
อืม
โอ
ครับผม
อืมจน้ ล้นกับคู่ออกเนาะเราได้หลายคักหลาย
อ่า
อืมอืมอืม
อืม
ข่อยว่าเราได้หลายข่อยก็เลยไปลักเอาของเรามาใส่กองของข่อย
โอ
อืม
อืม
้
ว่าก็ของได้หน่อย
เออ
อืม
อืม
แต่นี่ดอน
เออ
อืมอืม
ที่ไปที่มาของ
เออ ก็สิก็สิว่าดิ
ก็ ตัว ตัวไหนละแม่บัตรนี่
บัดนี้เลขวัดหนีตัวเก่าเด้อ
เออ
อืม แปรแปรซื่อๆว่าแปรกันฝันเกี่ยวเล่าย่ำใดมันสิเป็นแปด
แปด
อ่า
มันสิเป็นแปด
อืม มันจะเป็นแปด
อืม มันสิเป็นแปด
เออ
อืม มันสิเป็นแปดแปดยังละบัดนี้พอ
แปดจังล่ะ
ตีซอยกันดู
เอ้าบักม่วงคือว่ากองสินะ
บักม่วง บักม่วงมันเป็นห้ากองนี่เป็นเก้า
เออ
อ่า
อืม
เอาเก้า
แปดห้าเก้า
อืม
อ๋อ
โอ
โอ
สั่น้ตัวแม่พอ
้
อ่า
อืม
โอ
เออ
ฝันเกี่ย้วเล่าบ่เป็นสีจักเทียเท่าแป
ดี
โอ
นี่มีแต่แปด
้
เออ
อืม
แปดห้าเก้า
เออ
แม่นบ่แม่
แม่น
โอ
โอ้แม่นว่าซั่น
้
แปดห้า
อืม
ว่าครับพี่
เก้า
อ่า
มาแล้วสามตัวแตกพี่น้องเอ้ย
อืม แต่ว่า โอ้ยสะดอกดีใจหลายว่าเจ้าของนี่
อืม
อันได้บักม่วง
อืม
อืม
ที่แรกนี่เอาอยู่น้ำเขาหน่วยหนึ่งแม่นบ่
เออ
ครับผม
อืม
ขอเขาหน่วยหนึ่งค่ะว่าเอาหน่วยหนึ่งอีหลีบ่เอาหลายก็นั่น
เออ
เออ
ขอหน่วยเดียว ได้ยัดใส่ถุงไหลยางมากเลยมาพ่อต้นบักม่วงต้นนั่น
เออ
ว่าเห็นไว้แล้ว มันต้องหลายแล้วบักม่วง มาฮอดทะแปะพันมาก่อนน่ะนี่
อ่า
โอ้
เออ
โอ้ ที่แปดน้ำหนานี่คือแต่แปดมาก่อน
เออทะแปะมาก่อน
อ่า อ่า
เราได้เต็มกะคุแล้วจนล้นกะคุไปไปเลยว่าป้าตะแปะเจ้าคือได้หลายแท้อืมบัดนี้เก็บมาโลดเท้าแล้วว่า
เออ
อืม
เก็บมาโลดเท้าบัดนี้
อืม
แล้วก็เป็นกลุ่มกลุ่มเงยเงยแล้วว่าเราได้หลายแล้วแล้วก็ไปกลุ่มกลุ่มเงยเงยอยู่ตั้งกุน
อื ม
อืม
บัดนี้ข่อยเลยได้ขันเวลาข่อยสิได้ลักเล่าด้วยบัดนี้เราได้หลายหลายข่อยก็ขโมยเอาของเล่าลักเอาของ
อืม
อืม
เล่ามาด้วยบัด
อืม
โอ
เอ้อเราข้าไปกลุ่มกลุ่มเงยเงยอยู่ทางกุนว่า
โอ้
เออ
เออ ว่าเต่าแปรได้หลายก็เลยไปลักของของเต่าแปรมาใส่กองของเจ้าของสันนี้
อืม
หอบมาแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ย
เออนี่ละ
เออ ได้หอบแล้วบัดนี้
โอ้
เอามากองใส่ที่ดินไว้บ่มีผู้ใดมาลักเอาดอกมีอยู่
อ่า
เออ
นี่มีสองคนเท่านี้ก็เลยว่าจั่ง
อืม
อื
ซี้ก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยพอ
ม
ครับ
ก็ว่า
อืม
ดีใจบัดนี้ตากับขมิ้นข้างเนี่ย
เออ
ที่
สองมือสามมือแล้วนี่ตาขมิ้นข้าง
ป้าโท
ขมิ้นถาแล้วพี่
ครับ
อืมขมิ้นข้าง
น้องเอ้ย
อืม
ขวานี่
โอ้
ข้อยก็เลยว่าคันตาขมิ้นข้างนี่ ข้อยสิได้เงิน
เออ
เออ
ก็เลยวาจั่งซี้
ครับผมอืม
อืม ข้อยสิได้เงิน
อ่า
บัดนี้ เดี๋ยวคิดก่อน
เออ
อืม
เอา
อันผู้นั้นแม่ได้ถามบ่
อืมเพิ่นมักตัว
เท่าแปร
อ่า
ไหนผู้ซื้อว่าเป
เท่าแปรเล่าไปกองท่านมือนั่นเลยถามเท้าเท้าข่อย
อืม
เออ
ฝันเจ้าเจ้าแม่เมื่อคืนนี่แม่
เออ
เออ
ก็เลยว่าจั่งสิเจ้าซื้อเลขตัวใดไปบ่เฮาบ่ทันได้ซื้อ
เป็นไงบาดนี่ ที่
แกว่าน่ะเฮาบ่ทันได้ซื้อเท้าปะนะว่าข่อย
อืม เออ
โอ้
ฝันเจ้าเจ้าดิฝันว่าไปเก็บบักม่วง
เออ
อ่า
น้ำกันก็เลยวาจั่งสิ
เออ
โอ
อืมไปเก็บบักม่วงน้ำกัน
้
แต่ว่าข่อยฝันเจ้าเจ้านี่มันต้องมีเป็นแปดก็เลยวาจั่งสิแก้ความฝันให้แก้ฟังนี่แกอยู่เทิง
โอ โอ้โอ้
อืม
สามล้อ
ได้
ครับผม
อืม
ได้คุยกันแล้ว
อืม
ไปคุยกัน
ก็เลยสิเป็นแปดห้าเก้านี่เนาะแม่โค้ง
เออ
เออนี่แล้วเออนี่แล้ว
สุดท้าย
อืม
บัก
ตัดเอานำเด้อพี่น้อง
บักม่วงนี่มันเป็นหาเด้
เออ
งวดก้อนข่อยฝันว่าข่อยหาบเอาบักม่วง
ครับ
เลขออกหาบ
อืม
อืม
เลขหาบ
ครับ
อืม
ได้หับ
มันเป็น เออ
อืม
งวดนั้นมันตัวใดวะ
อืม
เลขหาบไหม
อ่า
เลขหาบกัน
มันออกอีหลีเนาะแม่เนาะ
เออ มันหาบกันอีหลีตัวดึงที่อยู่กลางนี่สองอันที่เป็นเลขตัวเดียว
เออ
เออเออ
ตัวเดียวกันนี่
แปด
ยกหาบ
แต่ว่างวดนี้ได้ได้กองหมัก
ห้าเก้าจากโค้งสุดท้าย
มันบ่ได้หาบไหม
ม่วง อ่า
มันกองไว้แหม
มันกอง
อ
เออื
ม
อ่า
ก็ก็เลยว่า เอ้าก็เลยวาจั่งสิ มันมาฝันเก่าๆอีกเด้
อ่า
มา
อ่า
อืม
ฝันแบบเก่าๆอีกเด้
อืม
อืม
อืมฝันว่าไปบ้านเก่าเด้
เออ
อืม
ฝันว่าไปบ้านเก่าบัดนี้
อืม
เอากันบักย่อมไม่ไปดำหน้าแม่
โอ
เออ
เอ้อ
เออ
แล้วมัน ไอ้ไอ้ตรงขามกับเฮี้ยนข่อยนั่นน่ะ
อืม
อืมตรงขามกับเฮี้ยนข่อยน่ะ มันบ้านเลขที่มันตัวใดวะ หนึ่ง มันสี่ สี่หนึ่งแปดเออมันเออว่าจังสี่ล่ะ
อืม
บ้านเลขที่เขาตรงขามกับเฮี้ยน เฮี้ยนไม่ใหญ่ใบแม่ใกล้ๆขาม
เออ
อืม
เฮี้ยนข่อยแม่ เขาจ้างคนดำหน้า
โอ
อืม
วันนี้ข่อย้เลยไปดำหน้าให้เขา เขาจ้าง
ที่
อืม
อืมอ้าว เขาเจ้าเอาต้นเขาต้นกล้าได้ละมาดำเขาเจ้าบ่ได้เอา กันบักย่อมมาดำเด้
เออ
เออ
ข่อยวาจั่งสิเอาคือคือเอ็ดจังซี่ มันสิเป็นเขาอยู่บ่ข่อยเลยว่าจัง
อืม
อืม
ซี่
เออ
อยู่บ้านเก่าเห็นไหม
อืม
โอ
อืม
แต่เขาเป็นหยังคือไปอยู่บ้านเก่าหนทางกาฬสินธุ์บนแม่พอ
้ เออเออ
อืม
โอ
อืมบ้าน้เก่าข่อยว่าเลขตัวเก่ามันสิมีเด้
ตัวเก่า
เออ
อืม
ตัวใดล่ะตัวเก่าเหมือนแม่
ตัวเก่าไหม
เอ้าแต่ว่าเขาก็มีเก้าสามไปเลยหั่น
อืม
อืม
ตัวเก่า
เออ
อืม เก้ากับสามมันมาดีสามหกมัน้ดี
โอ
เออ
อ่า
สามหกมาตัวเก่าเห็นบ่ห้ามันหันหัวขึ้นมันก็สิเป็นสามเก้า
เออ
อืมเก้า
โอ
ตัวตัว
เออก็นี่เดี๋ยวศูนย์
สาม
้
เออนั่นแล้วพอ
สามเก้าเขาก็มีอยู่นี่ เออ
เอานี่ละเอาแม่
พอกะว่านี่เอามันบ่หนีไหม
เอาเออ
มันบ่หนีเก้าแหม
จับให้บาทเนี่ย
เออเอาบาดนี้แม่สรุป
ถือว่าสรุปแล้วได้ดิ
เออ
สรุปตัวเลขบาดนี้
นี่นี่
สรุปตัวเลข
เอา
ครับผม
เออ
คือกันไปพอไหวเอาคืออยู่
อืมอืม
อ่า
นี่บ่เอาลงแล้ว
อืม
นี่ละ
บ่แม่
อืม
ร่วมกันละแปด
อ่านี่ละ
ลงแล้วเรียบร้อยแล้ว
ห้าเก้าตัดเอานั่นแหละ
อันนี้แล้วนี่
เออ
อืม
ตัดเอาเฮ็ดหกประตูโลด
เออ
โอ
กลับไปกลับมาอยู่ในนี่ละ
้
ครับผมอืม
เลขนี่
อืม
อืม
พี่น้องก็ มากก็เอา
อืม
อ่า
มากก็ซื้อบ่มากก็ผ่าน
ครับผม
อ่า
อืมคิดคักๆอันเงินของมุเจ้า
คิดคักๆก่อน
เออ
เออ
มันเป็นเงินของมุเจ้ามุเจ้ามากมุเจ้าก็ซื้อมุเจ้าบ่มากกะการพนันมันเป็นสิ่งบ่ดี
เออ เออ
อ่า
เออแม่นอีหลีแหละแม่เออ
มันเป็นการเสี่ยงโชคแม่ไม่เป็นการพนันดิ
<laughs> บ่ได้แนะนำเออ
เออ
เออ
เป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยง
เออเปิดเสียง
เออ
ดวง
โศกเสียงดวงอืมคันดวงมีคือ
อ่า
แม่เสมอนี่ก็ให้โชค
เออ
เออ
ให้มานนำกันเด้อพี่น้องป้องไป
โอ้คันดวงที่ต้องกันที่แม่
อืมพี่น้องป้องไปก็ให้ให้โชคให้มานนำกันเด้
ครับผม
อืม
อให้สุขๆหมานๆนำกัน
อืม สาธุสาธุครับผม
ครับผม
จังฝันมากกะว่ามันเข่าล็อกอยู่นั่นล่ะอืม
เออ ตามนั่นแหละพี่น้องแนวทางโค้งสุดท้ายแม่เสมอ
จ้า อืม
อืมแล้วสิว่าบ่เห็น
เนาะ เก้าสามหกสามแล้วพี่น้องเนาะสุด
จ้า จ้าจ้า
ครับผม
ตองวด แล้วก็มาโค้งสุดท้ายก็คือแปดห้าเก้า
จ้า
เออไม่
อืม
แต่ว่ามันบ่ทิมนะมันบ่ทิมเก้าแล้วนะ
เพิ่มเติมคือแปดหาเก้า เอ
อ่า
อืม
อ ครับผมอืม
อ่า เอาตามนั้นครับผมขอให้เฮงๆปังๆครับผ
จ้า เออ
รวยๆครับ
เฮงๆสุขๆทุก
ม
ผม
คนรวยๆ